ขับขี่ปลอดภัยมั่นใจทุกการเดินทางด้วย MototecMTQD ศูนย์หนึ่ง Plus ที่จับมือถือแบบปลดล็อกเร็ว พร้อมระบบกันสะเทือน สี่ แกนไม่พลาดทุกการสื่อสาร สวัสดีค่ะ คุณกำลังมองหาที่จับโทรศัพท์มือถือสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่มีคุณภาพสูง และนวัตกรรมล่าสุดหรือไม่ เราขอแนะนำ MototecMT ศูนย์หนึ่ง Plus ที่จับโทรศัพท์มือถือแบบปลดล็อกเร็ว พร้อมระบบกันสะเทือนที่ไม่เหมือนใคร คุณสมบัติเด่นค่ะ ปลดล็อกเร็ว เพียงเสี้ยววินาทีด้วยนิ้วเดียว ระบบกันสะเทือน สี่ แกนช่วยลดการสั่นสะเทือน และป้องกันเซ็นเซอร์กล้องจากการเสียหาย วัสดุคุณภาพสูงอลูมิเนียม และโพลิเมอร์ทนน้ำทนแดดทนฝนน้ำหนักเบา และไม่ซีดจาง ดีไซน์ใหม่ล็อกแน่นไม่มีเสียงและรองรับเคสหนา ติดตั้งง่าย ใช้ได้ทั้งแฮนด์บาร์และก้านกระจก รายละเอียดสินค้านะคะ ผลิตจากคอมโพสิตพอลิเมอร์ material แข็งแรง และไม่เป็นสนิม ติดตั้งได้สองตำแหน่งทั้งแบบแฮนด์บาร์และก้านกระจก สามารถปรับหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ด้วยระบบบอลจอยแข็งแรงไม่หักงอ อุปกรณ์ภายในกล่องประกอบไปด้วย MototecMT ศูนย์หนึ่ง Plus สำหรับติดแฮนด์บาร์ที่จับโทรศัพท์มือถือรุ่นปลดเร็วพร้อมระบบกันสะเทือน ตัวยึดแฮนด์บาร์หัวบอล ยางรองบาร์สำหรับปรับขนาด หกเหลี่ยมสำหรับขัน MototecMT ศูนย์สอง Plus สำหรับติดกระจก ที่จับโทรศัพท์มือถือรุ่นปลดเร็วพร้อมระบบกันสะเทือน ก้านยึดรูกระจกพร้อมหัวบอล ยางรัดมือถือเพื่อความมั่นใจ การรับประกันค่ะ รับประกันสินค้า หก เดือนทุกชิ้นส่วน ไม่รวมความเสียหายจากการล้ม สามารถคืนสินค้าได้ใน เจ็ด วันหากไม่พอใจ บริการอะไหล่และการดูแลตลอดอายุการใช้งาน ปัญหาการใช้งานที่พบบ่อย หากมีการสั่นเมื่อใช้บาร์ซิ่นในชุดให้เปลี่ยนเป็นบาร์สั้นแบบอลูมิเนียม เอ็ม ที บี เอ ศูนย์สอง ขณะใช้งานแล้วคอพับคอตกให้ปรับตั้งที่จับมือถือให้แน่น อย่ารอช้า MototecMT ศูนย์หนึ่ง Plus คือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณและมอเตอร์ไซค์ของคุณ ให้การขับขี่ของคุณปลอดภัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณมากนะคะ